ในชีวิตนี้แม่เกิดมาแม่แฟนน้อยเหมือนกันเนาะ
ก็ประสบการณ์ไม่ได้เยอะมาก
โอ้
อาจจะเพราะว่าก็เหมือนเราก็เป็นอย่างเงี้ยเราไม่ได้ออกก็ความจะเอาจะ introvert อะไรอย่างเงี้ย
ดารงดาราก็ไม่มันไปจีบแม่บ้างเลย
ดาราก็ไม่ได้มีมาจีบ
เอาแล้วกับตอนตอนพี่น็อตนี่คือยังไงเขามาไม้ไหนเขามายังไง
จุดที่เขามาสนใจเราเนี่ยก็คือจากงานขายของผู้จัดการเราพอนางนางเหมือนนางมีชื่อเราในสารระบบนางแล้วนางก็ไปหาดูในยูทง YouTube นางก็อ่ะเสือกชอบจริงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เออเขาก็ติดต่อไปทางน้องหวันเจี๊ยบอีกทีนึงบอกว่าอยากคุยอยากรู้จักเราก็ด่าอีหวานไปอะไรไปบอกเอากูไปขายได้ยังไงแบบอย่างนั้นอย่างนี้อุบาททุเรศอะไรเงี้ยเออแบบว่าเขาจะมองกูยังไงอะไร
เออ เขาเป็นไฮโซไฮโซนะเว้ยอย่างเออ
ไม่ใช่ว่าไฮโซไฮโซคือตอนนั้นก็คือยิ่งมียิ่งสมัยนั้นเรายิ่งมีความรู้สึกว่าไฮโซเนี่ยแบบชอบเอาดาราเป็นของเล่นอะไรเงี้ยอ่าเราก็จะแบบมี mindset
เออ ฝันนู่นเลยค่ะ
อะไรนะ
ฝันนู่นเลยค่ะหนูอยากเป็นของเล่นไฮโซ
เธออย่าเป็นของเล่นไฮโซ
ฝันเลยเขียนในซูรุเม่ซูรุเม่ซูรุเม่ด้วย
เรซูเม่
เลเออเซรุเม่มาจากอะไรอ่ะ
ก็จนเวลาผ่านไปเป็นปี นางก็ เข้าทางนี้ไม่ได้นางก็ไปเข้าทางโน้นทางนี้ก็คือสุดท้ายอ่ะเอาเอาสรุปง่ายๆสั้นๆก็มาเจอกันที่งานวันเกิดของคุณก้องไฮซาลอนที่มาเจอตัวเป็นๆนะก็เป็นช่วงลอยหัวเลี้ยวหัวต่อที่เรากำลังจะมาช่องสามก็ประมาณปี
ปีนั้นปีทองของแม่เลยเนาะ
ปีห้าสองปีห้าสอง
อืม
เออได้ผัวกับปีนั้น
<laughs> ปีทองมากอ่ะ
ก็เจอกันแล้วก็อ่ะเราก็รู้สึกว่าอ่ะพอเห็นหน้ากันแล้วเนี่ยรู้สึกโอเคได้คุยได้ก็เลยเริ่มเริ่มคุยตั้งแต่ตอนนั้น
มันอยู่กันยังยืนยงแม่ตีกันแบบหนักสุดกันเรื่องอะไรวะ
ถ้าตีกันหนักๆก็จะเป็นช่วงคบกันใหม่ๆก็คือเรื่องอีโก้แหละเออ
เพราะเราเป็นสาวอย่างนี้อยู่แล้ว
เออเราก็รู้สึกว่าแบบว่าก็ยังใจร้อนอยู่ยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็มันก็มาเจอตรงกลางเออก็มาเจอตรงกลางกันได้
คนมันจะเป็นผัวเป็นเมียกันน่ะเนาะมันก็ต้องเจอกันจนได้อย่างเงี้ยเนาะ
เออ